โอ้ย
เข้าใจหัวอกคนรักแมวนะคุณผู้ชมคือ้มันออกจากบ้านไปวันหนึ่งก็ใจสั่นละถูกไหมสองวันสามวันหายไปอืม
โอ ค่ะ อืมคือเอาจริงๆนะเหมือนสมาชิกของคนในครอบครัว
ครับ ใช่
เรามองเขาเหมือนเป็นคนเลยอ่ะ
ครับเหมือนเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัวที่เรารักเราดูแลเขาถูกไหม
มันผูกพันไง
ผูกพันมากนี่เจียวเจียวเอ้ยเจียวเจียวเรียกหาเจ้าไข่เจียวนะครับคุณผู้ชมคือใครที่บอกวิธีไหนทำอะไรเนี่ยเอาอาหารมาวางมั่งอะไรมั่งตะโกนเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเจ้าของบ้านเขาทำหมดเลยนะครับนี่เอาหม้อมาครอบหัวแล้วก็เดินเรียกคุณผู้ชม <laughs> อันนี้จะเห็นไกลๆหน่อยนะเขาเอาหม้อมาครอบเลยครับแล้วก็เดินเรียกเจ้าไข่เจียวไปตามถนนใกล้ๆกับร้านขายไข่ริมถนนเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรแล้วคือบอกเลยครับฉันไม่อายหรอก
ค่ะ อืม
เออมันอันไหนที่ไข่เจียวมันจะกลับมาได้ฉันทำหมดนอกจากนี้ยังมีการบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่นอกนะครับขึ้นชื่อเรื่องของวาจาสิทธิ์พูดยังไงเนี่ยเป็นอย่างนั้นขอให้เจอเจ้าไข่เจียวเร็วๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยคือยังบอกอีกว่าตอนนี้ก็ไปดูหมอเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงหายมีคนแนะนำอะไรทำหมดแล้วด้วยนะครับ
อ่า อืม
อืมอ้าวคุณผู้ชมทีมข่าวไปสอบถามคุณจุธามาศอายุสามสิบเจ็ดปีครับเจ้าของร้านจุธามาศฟาร์มร้านไข่
ค่ะ
ร้านส่งออกไข่ไก่นี่แหละครับเจ้าของที่เป็นเจ้าของไข่เจียวที่ตามหาอยู่
อืม ค่ะ
เล่าแบบนี้ยี่สิบเก้ากันยายนเธอเนี่ยไปทำธุระที่จังหวัดพิษณุโลกให้แม่อยู่ร้านคนเดียวพอเธอกลับมาตอนดึกเป็นยังไงครับ
หาไข่เจียวไม่เจอ
นี่ไง
เออแล้วทรงนี้เลยนะคะพอหาไม่เจอเสร็จปุ๊บไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะมันอยู่ไหนอ่ะเนี่ยก็ไปเห็นว่าอ้าวตอนที่แม่เขาปิดประตูร้านแล้วแต่ไข่เจียวมันอยู่นอกร้าน
ครับ
มันยังไม่ได้เข้ามาที่บ้านเลยดูสิแล้วมันก็เดินดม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 อยู่ที่แผงไข่หน้าร้านนะคะทีนี้ช่วงก่อนสี่ทุ่มอ่ะประมาณสามทุ่มห้าสิบสองนาทีอ่ะเหมือนจะหาทางเข้าร้านแต่มันเข้ามาไม่ได้ไงมันเปิดร้านไม่ได้อ่ะและจากนั้นน่ะพี่ก็บอกว่ามันมีแมวสีดำเดินมาวนเวียนอยู่แต่นี้ไอ้ไข่เจียวมันเห็นแล้วมันกลัวมันกลัวแมวดำมันตะเลิดหนีหายไปเลย
เอา อ๋อ เอ็นดู
เออและทีนี้แมวส่วนใหญ่เวลาถ้ามันได้หนีหายไปปุ๊บมันเข้าบ้านไม่ได้มันกลับบ้านไม่ถูกนะเธอก็บอกว่าโอ้ยทุกวันนี้ก็เครียดมากนี่นอนไม่ได้เลยนะตีสองตีสามก็เปิดประตูดูเอ๊ะมันจะมาอย่างนอไข่เจียวเอ้ยกลับมาเถอะหน่อยเธอลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่มีวี่แววเลยแม้แต่ลูกสาวคนเล็กอายุขวบกว่าคือปกติอาจจะโตมากับไข่เจียวเล่นกับไข่เจียวเป็นประจำตอนนี้ลูกสาวก็โอ้ยซึมเลยไข่เจียวไม่อยู่แล้วฟังดูค่ะ
ครับ อืม ครับ
เครียด แบบกินแบบตีสามตีสี่ต้องแบบลุกมาดูอย่างเงี้ยค่ะ สงสารไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างเงี้ย ปกติน้องจะไม่ไปไหนเลยจะอยู่วนเวียนแค่หน้าบ้านอย่างเดียวจะไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนไกลเลย
เลี้ยงมาตั้งแต่
ตั้งแต่น้อยตั้งแต่แบบสามเดือน ไหนอะ แบบน้องโดนชนหนูก็
เราแล้ว แล้วเวลานอนเขานอนกับ
นอนกับเราค่ะ แต่วันนั้นวันที่ยี่สิบเก้าหนูไปพิษณุโลกไปทำธุระค่ะ แล้วทีนี้น้องยังไม่ได้เข้าบ้าน พอหนูกลับมาถึงประมาณสักเที่ยงคืนเราก็เลยเดินหาน้องเนี่ยค่ะ น้องก็ไม่เจอ พอมาดูกล้องวงจรที่หลังก็เห็นว่าน้องหายจากจากหน้าบ้านไปประมาณสี่ทุ่มก็ไม่เจอน้องอีกเลยค่ะ
เครียดมาก
เครียด แบบแบบสงสารไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง แต่ถ้ามีใครรบกวน อุ้มน้องไปหรือยังไงหนูรบกวนมาเอาน้องมาคืนหนูหน่อยนะคะ
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาเยอะจริงๆนะหลากหลายวิธีนะบอกว่าจุดธูปเก้าดอกแล้วก็มีการเอ่ยนั่นเอ่ยนี่ก็ได้
ค่ะ โอ้โห เออ
เอ่อต้องติด จี พี เอส ที่ตัวแมวนะเออมีนะมีนะมันจะมีแท็กถูกไหมเดี๋ยวนี้มันมีแบบเอาไว้ป้องกันสัตว์เลี้ยงหายอะไรเงี้ยนะครับ
เออ ค่ะ หน้าตามันน่ารักจังเลยเนาะ
เออน่ารักเนาะเจียวติดสัตว์หรือเปล่าครับคุณต้นกล้ารออีก
เออทำหมันยัง
สองถึงสามวันเดี๋ยวเจียวก็มา
เออจริงๆทำหมันหรือยัง
ไม่รู้ว่าทำหมันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะแต่เขาบอกมันมีแมวดำมาวนเวียนถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ ใช
อ่ืมเจ้าของแมวบอกนะครับใครพบเห็นเจ้าไข่เจียวแจ้งเบาะแสตามตัวกลับมาได้มีรางวัลให้ ห้าพัน บาทครับนี่
โอ้เนี่ยถ่ายภาพไว้เลยนะคะหน้าจอค่ะ
ใช่ครับหน้าจอ ศูนย์ หก ห้า สอง หก สี่ เจ็ด เก้า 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 นะครับไข่เจียวเนี่ยเป็นพันธุ์สกอตติชสีเทาดำลายเสือจุดสังเกตก็คือขาหลังซ้ายจะเดินกระเพกกระเพกนิดนึง
อืม
มันถูกรถชนนี่ฮะแล้วฟันด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนผมเลยเหยินๆหน่อย
แล้ว เอ้ย เหรอ ฟันหน้าเหยิน
ฟันหน้าเหยินๆหน่อยแล้วก็ใส่เหล็กซี่หนึ่ง
โอ้ตาย เออ
อ่า
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะสงสารจังเลย
อ่าถ้าเจอนะถ้าเจอครับ
อ่าเนี่ยรูปพรรณสันฐานมันนะคะลวดลายจะเป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ
พอเจอเสร็จปุ๊บมันจะใช่ไข่เจียวหรือเปล่าแหกปากมันก่อนเลยนะ
ครับ
เออดูซิฟันมันเหยินหรือเปล่าฟันมันมีเหล็กหรือเปล่าเจ้าของเขาบอกเออขากระเพกไหมนี่เป็นจุดสังเกตเลยอู้สงสารสงสารเจ้าของแล้วก็สงสารตัวมันด้วยไม่รู้โดนแมวดำฟัดไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ขากระเพกไหม อ่า นะ